สวัสดีครับ จากบริษัทยูโรป้าฮาร์ดแวร์กรุ๊ปนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเปิดกล่องนะครับเลเซอร์ แสงสีเขียวนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยครบเลยให้เส้นตามรูปนะครับ 360 องศาทุกระนาบ ชื่อรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น GLL 3-60 XG นะครับ โอเค เรามาดูตัวนี้ว่า ตอนที่เราซื้อไปในกล่องมันจะได้อะไรไปบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเครื่องตัวนี้ วางราคามาน่าสนใจเลยนะครับ โอเค เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ให้มันเป็นกล่องพลาสติกแข็งนะ แล้วแถมมี2ผ้ากันกระแทกข้างบนนะบุโฟม นะครับ กันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดกล่องออกมาเนี่ย เราก็จะมีตัว receiver เป็น receiver แบบเป็นเป้าแล้วกัน ผมใช้คำว่าเป็นเป้านะครับ ไว้ติดกับพวก C-line หรือว่าเหล็กต่างๆ เพื่อที่จะไว้ กำหนดแนวนะครับ แล้วก็มีถ่านนะครับ2A 4ก้อนนะครับ ตัวเครื่องอยู่ข้างในนะครับ เปิดขึ้นมาดูกันเลย นะฮะตัวเครื่อง นี่ตัวเครื่อง นะ มีตัว ชุดปล่อยเลเซอร์เนี่ยด้วยกัน3ชุดด้วยกัน มันจะสร้าง ระนาบของเส้นกากบาทเนี่ยฮะ6ระนาบเลยพร้อมกันนะครับ ทั้งเส้นตั้งเส้นนอนนะครับ สามารถดิ่งได้จับเสียมได้นะครับ ด้านใต้เนี่ย สามารถลูกค้าสามารถ เลือกใช้ขาตั้งได้ทั้งเกลียว2หุ่นแล้วก็เกลียว5หุ่นนะครับพูดง่ายใช้กับขาตั้งกล้องทั่วไปได้ แล้วก็ใช้กับขาตั้งที่เป็นเกลียว5หุ่นได้นะครับ ก็ หลักๆก็สามารถใช้ได้ครบทั่วไปได้เลย ไม่ใช่ขาตั้งพิเศษอะไรนะครับ ถ้าใครมีขาตั้งกล้องถ่ายรูปเนี่ยอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้ขาตั้งกล้องตัวนั้นได้เลยนะครับ ทีนี้ที่มันต่างกับตัวเดิมเนี่ยรุ่นพี่ของเขาก็คือ GL3-80 CG นะครับ ก็คืออะไรนะครับ ตัวนี้ไม่มีบลูทูธมาให้ ซึ่ง ผมพูดตรงๆว่าสำหรับผม ราคาลดมาเยอะขนาดนี้ แล้วไม่มีบลูทูธผมก็ไม่ได้ใช้นะครับช่างทั่วไปก็ไม่ได้ใช้นะครับ ให้มาเท่านี้เพียงพอแล้วมีปุ่ม2ปุ่มนะ ปุ่มซ้ายมือนะครับ เป็นตัวเปิดปิดเลเซอร์นะครับ เปิดปิดเลเซอร์ทีละแกนทีละแกนนะครับ ตัวขวามือตรงนี้นะครับมีรูปนะครับ ใช้กับตัว receiver สำหรับเวลาเราไปใช้กลางแจ้งนะครับ ไอตัว receiver ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ โอเค นะครับ ตัวปุ่มตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถล็อกแกนได้ มันจะมี2 step นะ ตึ๊ก นะ เราเลื่อนมาเนี่ยนะครับ ช่วยหน่อย ตัวนี้ก็คือถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะล็อกแกนนะครับเลเซอร์มันก็จะไม่อิสระนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะถ่ายระดับนะฮะเราต้องเลื่อนมาสุดเลยปุ๊บอย่างนี้นะครับ โอเค เปิดซองถ่านให้ดูให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ ตัวซองถ่านนะครับ นี่ใส่อย่างนี้ เอาแบตเตอรี่หรือถ่านนะครับ ขนาด 2A 4 ก้อนใส่เข้าไปได้เลย คือซองถ่านแบบนี้ผมชอบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเราลูกค้าท่านใดอยากจะใช้ถ่านชาร์จก็ท่านก็ไปซื้อถ่านชาร์จมา แต่ถ้ากรณีถ่านหมดคุณสามารถ ไปตามร้านสะดวกซื้อหาซื้อถ่านแล้วมาใส่แล้วก็ใช้งานต่อได้ทันทีนะครับ ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูว่าในกล่องมันมีอะไรให้อีกมันซ่อนอยู่ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ด้านล่างนิดนึงนะครับ โอเค ในนี้ครับ จะเป็นซองคู่มือกับ ใบ certificate นะครับใบหรือเรียกว่า ใบ cer นะครับ คู่มือเนี่ยบอกตรงว่า มีให้ฮะแต่ไม่ได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าเครื่องมันใช้งานง่ายอยู่แล้วไม่ได้อ่านนะครับ แต่ว่าใบ cer เนี่ยสำคัญนะครับ ใบ cer คือใบรับรองมาตรฐานนะสามารถ ท่านที่ซื้อเครื่อง BOSCH ไปเนี่ยเราต้องการจะนำไปใช้ในหน่วยงานหรือหน้างานก่อสร้างในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย สามารถใช้ใบนี้เป็นตัว reference ได้นะครับว่ามีมาตรฐานนะครับ นะครับนี่ในนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเส้นดูกันในอีกคลิปหนึ่งนะเป็นยังไง แต่ตัวส่วนตัวผมลองแล้วเนี่ยผมโอเค เลเซอร์ที่ให้ออกมาเนี่ยถือว่าชัดเลย นะครับ ได้คุณภาพเลยนะครับในคลิปเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เรามาเปิดกล่องดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ